สวัสดีค่ะ Variety Mum โอ้อายพุงน่ะ อย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านก็เลยเลยยอมอาย ยอมอาย เดี๋ยวไปชมมาคลิปนะคะ ในการนวดท้องนะคะ แก้อาการท้องผูกปวดท้องเมน ตามมาค่ะ เราจะมีน้ำมันนวดนะคะ เราก็เอาน้ำมันนะคะ แบบนี้นะคะ ก็มา apply แล้วก็ นะ apply ไปที่ท้องเลยแบบนี้นะคะ อ่า อ่า วนนะคะ อ่า เข็มนาฬิกาแบบนี้เห็นไหมอ่า แล้วก็ วนนะคะ จับ วน แบบเข็มนาฬิกานะ อ่า หลายหลายรอบเลย แล้วนะคะ มืออีกข้างนะคะ ตรงข้าม กดแล้วก็วน เป็นวงกลม อ่า มาถึงตรงลิ้นปี่ อ่า อ่า สักสามรอบ อ่า แล้วก็สลับอีกข้างนึง อ่า หมุนวงกลม มาที่ลิ้นปี่ หมุน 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 อ่า ต่อไปนะ มือขวา คว้านแล้วก็นะคะดึงนะคะ ในการนวดนะคะ ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะทำนะ ทำให้หุ่นดีและเอวคอดด้วยนะ เห็นไหมอืม หายใจเข้าหายใจออก แล้วมือซ้ายก็นะคะ แบบนี้ อ่า อ่า แบบนี้ นิ้วซ้าย มือซ้ายของนิ้วโป้งนะ ก็จะลูดไปแบบนี้ อ่า ลูดไปถึงกระดูกสันหลังเลย นี่ยังไง นี่ทำให้เส้นคลาย แล้วเราก็ได้เอวคอดด้วยนะคะ หุ่นดีและเอวคอดด้วยนะคะ ได้ประโยชน์หลายทางเลยนะ ทั้งแก้ท้องผูก ทั้งแก้ปวดประจำเดือนนะ แล้วก็ได้หุ่นดี สาวๆ หรือว่าท่านผู้หญิงคงชอบ อ่า เราได้แล้วเราก็สลับอีกข้าง อ่า อ่า ดึงไป เห็นไหม เห็นไหม อ่า แบบนี้ ทำทุกวันนะ อ่า ต่อไปก็ใช้มือทั้งสองข้าง อ่า ลูดมา เห็นไหม อ่า นิ้วโป้ง กดลงไปแล้วก็ ลูดเข้ามาหาลำตัว มาที่สะดือ แล้วก็ต่อไป นะใช้ มือทั้งสองข้างและสี่นิ้วนะคะ อ่ากด หมุน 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 หมุนลงไป แบบนี้ แบบนี้ สลับข้างแบบนี้ หายใจเข้า หายใจออก ต่อไป มือทั้งสองข้างเป็นการโกยนะ ไขมันหรือว่าโกยส่วนที่เรารู้สึกว่ามีพุงอ่ะ โกยขึ้นมา จากนี้แล้วก็นะคะข้างบนนะคะไปข้างล่าง ด้านข้างแบบนี้นะคะ อีกข้าง แล้วก็วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการหยิบ เนี่ยถ้าใครมีไขมันหน้าท้องแบบเพชรนะก็จะรู้เลยสึกว่าเจ็บอ่ะฮึบฮึบฮึบ หยิบหยิบหยิบ หยิบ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 อีกเทคนิคก็คือการที่ใช้นิ้วนะคะ กดลงไปนะคะ ตรงที่ ตรงเนี้ยนะคะใต้สะดือเนี่ยนะคะ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา แล้วเราก็ วนตรวจดูว่าเรามีจุดแข็งๆไหม นี่บางท่านที่ ท้องผูกนะเนี่ยตรงที่กระเพาะอาหารก็จะรู้สึกแข็งๆเราก็นวดวนไป จน เรารู้สึกว่าแฮ่ แฮ่ ตรงก้อนแข็งหายไป นะนี่ท่าเนี้ยเพชรชอบที่สุดเลยอะท่านี้แบบทำให้เอวคอดนะแล้วทำให้ลดพุงอะเออชอบ เนี่ยชอบมาก ได้ละ อ้าวต่อไป หมุนนะหมุนแบบนี้หมุนหมุน เป็นท่าปิดหวังว่าทุกท่านคงได้รับประโยชน์จากคลิปของเพชรนะคะชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะและสวัสดีค่ะ